ในระบบ Enterprise Manager เมนู เอส โอ Setup ที่หน้าต่างกำหนดเป้าการขาย การบันทึกข้อมูลที่หน้าต่างกำหนดเป้าการขาย เป็นการกำหนดเป้าการขายสินค้าของบริษัทภายในแต่ละงวดของการขายนะคะ ซึ่งจะนำไปใช้ในการแสดงรายงานเปรียบเทียบเป้าการขาย หรือยอดขาย เพื่อใช้ในการวัดประสิทธิภาพของพนักงานขายแต่ละคน หรือวัดประสิทธิภาพทางการตลาดของบริษัทต่อไปค่ะ ซึ่งมีรายละเอียดดังต่อไปนี้นะคะ ที่หน้าต่างกำหนดเป้าการขายนั้นนะคะ จะแบ่งออกเป็นวันที่เริ่มต้นงวด และวันที่สิ้นสุดงวดนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ในส่วนของวันที่เริ่มต้นงวดอาจจะทำการระบุงวดตามวันที่ของปฏิทินนะคะ ซึ่งอาจจะเป็นงวดบัญชีก็ได้ค่ะ เมื่อทำการระบุเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปมาดูในส่วนของเป้าการขายรวมของบริษัทนะคะ ที่ตั้งเอาไว้แต่ละงวด ว่าเป้าการขายรวมทั้งหมดแล้วเนี่ยจะใช้ยอดเท่าไหร่นะคะจากนั้นนะคะสถานะงวดก็จะมีให้เลือกออกเป็นสองสถานะคือเปิดงวดกับปิดงวดค่ะ ต่อมานะคะในส่วนของหมายเหตุ สามารถระบุในส่วนของหมายเหตุเพิ่มเติมลงไปได้ค่ะ จากนั้นนะคะในส่วนของเป้าการขายจะมีการแบ่งเป้าการขายออกเป็นสองแบบคือ เป้าการขายตามพนักงาน และเป้าการขายตามสินค้านะคะ หรือ Employee Target และ Good Target ค่ะ มาดูในส่วนของเป้าการขายพนักงานนะคะ ในส่วนของ Employee Target นะคะ เป็นการจัดสรรเป้าการขายให้กับพนักงานขายแต่ละคนค่ะ ที่จะมีหน้าที่ในการทำยอด และมีรายละเอียดดังนี้นะคะ ในส่วนที่หนึ่งนะคะ ในส่วนของรหัสพนักงานค่ะ ทำการระบุพนักงานขายขึ้นมานะคะ โดยทำการเลือกจากหน้าต่างค้นหาหรือ เอฟ ซี หรือสามารถใช้ลูกศรคลิกเลือกได้เลยนะคะจากนั้นนะคะ เลือกพนักงานขายขึ้นมาทั้งหมดแล้วนะคะ โปรแกรมจะแสดงชื่อพนักงานขายของแต่ละบริษัทให้นะคะ จากนั้นนะคะในส่วนของเป้าการขาย ก็ทำการบันทึกเป้าการขายให้แก่พนักงานแต่ละคนนะคะ ซึ่งสามารถบันทึกได้สองวิธีคือ วิธีในการจัดสรรเอง โดยผู้ใช้สามารถกำหนดเป้าการขายให้แก่พนักงานขายแต่ละคนด้วยตัวเองนะคะ โดยพิมพ์ลงไปได้เลยส่วนที่สองนะคะ แบบเฉลี่ย โปรแกรมจะทำการจัดสรรเป้าการขายให้พนักงานขายทุกคน คนละเท่าๆกันเลยนะคะ ต่อมานะคะมาดูในส่วนของ Good Target นะคะ หรือเป้าการขายสินค้า เป็นการจัดสรรเป้าการขายสินค้าให้กับสินค้าแต่ละตัวค่ะ ซึ่งสามารถระบุตามแต่ละรหัสสินค้าได้นะคะ และเมื่อทำการระบุข้อมูลเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว จากนั้นก็คลิกที่ปุ่ม Save เพื่อบันทึกข้อมูลในส่วนของการกำหนดเป้าการขายค่ะ และนี่จะเป็นตัวอย่างในการกำหนดข้อมูลหน้าจอกำหนดเป้าการขายค่ะ